สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของทีมงานเราครับผม ก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถอีแต๋นนะครับผม เอาคลิปนี้ก็อัปเดตข่าวสารกันหน่อยครับ ตอนนี้อีแต๋นของเราก็เรียกว่ายอดขายนี่ ส่งไม่ทันนะครับผม ผลิตไม่ทันว่ากันไปงั้นแหละนะครับ ผลิตไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งทำเสร็จแล้วหนึ่งคันนะครับ ก็กำลังทำสีใหม่นะครับ ก็สียังไม่ทันแห้งนะครับผม ตัวนี้อีแต๋นเป็นอีแต๋นมินินะครับ มินิรุ่นเล็ก รุ่นเล็กแต่สเปคนี่น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ช่วงล่างเราใช้เป็นคัสซีของรถ Mazda Family รุ่นเล็กนะครับ เป็น Mazda ซีรูน็อตนะครับ ซีรูน็อต ก็ยางน่าจะขอบ 13 นะครับ <coughs> คัสซี Mazda ครับผม แล้วก็ตัวนี้ผลิตแท่นนะไว้เพื่อที่จะติดตั้งกับเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นะ เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้มากับชุดไดสตาร์ทนะครับ มีมาให้แล้วก็ไดชาร์จมีมาให้ครับ ลูกค้าเอาแค่เครื่องยนต์มาใส่กับแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ทางเราเดินไฟให้นะครับ เดินระบบไฟให้นะครับ ลูกค้านำเครื่องยนต์มาหรือว่าให้เราซื้อเครื่องยนต์ใส่ก็ได้นะครับผม เครื่องยนต์ประมาณ 25,000 นะครับ ก็ใช้งานดีเลยทีเดียว ตัวนี้ทำชุด มีตัวไว้สำหรับวางของนะครับ แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ 5 เกียร์นะครับ เกียร์ยังไม่ใส่ครับ เอามาทำสีก่อนนะครับ ทำสีก่อน ทำสีเสร็จก็จะเอาชุดเกียร์แล้วก็เดินระบบไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้มีอยู่สองแบบครับผม รุ่นนี้มีสองแบบ มีแบบมีหลังคานะครับ ตัวนี้ยังมีหลังคา หลังคาก็สามารถวางของได้นะครับ วางของได้ ลูกค้าซื้อไปก็นิยมนะครับ เอาไปขนหญ้าขนฟางนะครับ ขนาดกระบะครับผม ความกว้างของกระบะนี่อยู่ประมาณ2 เมตร 20ครับผม แต่จากที่นั่งมานี่ประมาณ2 เมตร 70นะครับ แล้วก็ ความกว้าง อันนี้ความยาว ความยาว2 เมตร 7กว้างเมตร 40นะครับ ทำ ฝาข้างนี่ ฝาท้ายตัวนี้เปิดได้แต่ฝาข้างนี่ทำแบบตายตัวนะครับ ฝาข้างเปิดไม่ได้นะ แต่ฝาท้ายนี่ทำให้สามารถเปิดได้นะครับก็ ลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมก็ ตัวนี้แบบมีหลังคาครับผมเดี๋ยวผมจะพาแบบมาดูแบบที่ไม่มีหลังคานะครับ แบบที่ไม่มีหลังคาก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวไม่มีหลังคาช่วงล่างก็ เดียวกันนะครับเดียวกัน Mazda Family นะครับผมแล้วก็ มีไดสตาร์ทมาในตัวไดสตาร์ทไดชาร์จมีมาให้นะครับ แล้วก็ ชุดท้ายนะครับชุดฝาข้างฝาท้ายเนี่ย ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ เป็นแบบใหม่ชุดใหม่ครับผมโฉมใหม่ฝาบังโคลนจะเป็นแบบทรงเหลี่ยมนะครับ บังโคลนจะไม่เป็นแบบ เหมือนตัวที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับก็ออกมาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ ก็ฝาก FC พี่น้องชาวช่อง YouTube กันด้วยครับผมที่ติดตามช่อง YouTube ช่องเพจช่อง กลุ่มรถอีแตนนะครับผมก็ ชอบ อีแตนเล็กๆนะก็ ผลิตมาให้ FC ได้ชมกันนะครับผมแล้วก็ อีแตนใหญ่ก็มีครับผมอีแตนใหญ่ก็มีนะดิ อีแตนตัวใหญ่ก็จะ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น คัสซีของ D-Max นะครับ D-Max เป็นอีแตนโฉมของทางอู่บุญเฉลิมนะครับผมคือคัสซีของรถกระบะ เป็นรุ่นใหญ่ครับผมรุ่นใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ คันนี้ก็ ลูกค้าสั่งทำนะครับผมสั่งทำ ออกแบบเป็นรถอีแตนเครื่องยนต์นะครับผมอีแตนเครื่องยนต์ มีฝากระโปรงด้วยนะครับสามารถเปิดยกขึ้นได้นะครับนี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ โอเคเลยนะครับสามารถมีฝากระโปรง เปิดปิดได้แล้วก็ระบบไฟมีมาให้นะครับ คัสซีก็ยังหนาเลยครับผมแล้วก็ เป็นชุดโครงสร้างนะครับ ชุดโครงสร้าง นี่ ลูกค้าเอาไปทำเองนะครับ สั่งแค่นี้ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะมาเอากลับแล้ว ท่านใดที่ชื่นชอบทรงแบบนี้ก็โทรมาได้ครับผม ตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ 3 ตันนะครับ เพราะว่าแหนบหนามากครับ บรรทุกหนักได้เลยสบายๆ นะครับผม ส่วนอีแต๋นคันนี้นะ เอา ก็ฝาก FC นะครับผมที่ติดตามช่อง YouTube ครับ สนใจรถอีแต๋นแบบไหน ก็ติดต่อกันมานะครับ เรามีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ